ไม่เกิดอยู่ดี
แต่ถึงแม้พอมันเกิดเนี้ยแต่พอไปเดินปุ๊บมันก็
ก็ถ้าเรามีมรรคอริยมรรค
มันก็
มันก็ไม่เกิดมันก็ สติมัน มันทันขึ้น พระพุทธเจ้าถึงบอกไงว่าเราเรียนรู้ถึงตรงนี้ ต้องดำรงอยู่ต้องเป็นผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน เห็นไหมล่ะ ถ้าเราอยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน เกิดไปเหี่ยวอะไรอ่ะ เลยเห็นไหมเราไม่เป็นผู้เบิกบานแล้ว ที่เหี่ยวเราไปติดอะไรสักอย่าง นั้นเราจะต้องดำรงอยู่ที่เป็นผู้ตื่น ผู้รู้ผู้เบิกบาน อยู่ตลอดเวลาเลย นั้นคาใดที่เราไม่เบิกบาน เราไปเจอ หนามแหลมอะไรเขาแล้ว เพราะถ้าเราเห็น ความเป็นธรรมดาของธรรมชาติ เราจะไม่ห่อเหี่ยว เราจะไม่มีวันห่อเหี่ยวเราจะเบิกบานตลอด
งั้นแสดงบางครั้งอะบางวันนะคะมันอยู่ๆมันก็รู้สึกแบบ วันนี้มันไม่สดชื่นมันอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามรรคมันก็
มรรคมันลงมันหุบลงมา มันหุบเพราะอะไรศรัทธาไม่พอ หรือว่า ใจไม่ ไม่เบิกบานคือขาดสติไม่เดินจงกรม เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ถ้าเดินจงกรมไม่กระทั่งไม่สบาย ก็ฝืนเดินสักหน่อย มันก็บาน บานแบบผุบๆแต่มันบาน เนี่ยเราเป็นหวัดเนี่ยเราก็ใจไม่เหี่ยว
ค่ะ
มันก็บานปกติ แต่มันไม่บานแบบไม่มีแรง ก็แค่นั้น
ค่ะ
แล้วมันก็ยังบาน เพราะว่า เราเห็นแล้วเอออย่างเงี้ยเป็นหวัดอ๋อธาตุสี่ข้างในมันเปลี่ยนแปลง เพราะในร่างกายเราก็เป็นธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟข้างในมันเปลี่ยนแปลง
เพราะบางวันมันเหี่ยวเหี่ยวกังวลอะไรแบบก็ไม่มันก็ไม่ใช่แต่พอเดินอ่ะมันก็จะแบบ คลาย
เออ ก็เดินมันมีพลังขับเคลื่อน แต่นี้ มันก็ต้องมีการสตาร์ทนิดหน่อยให้มันเดิน เพราะเรายังแบกกายทั้งกาย คือเราแบกธาตุสี่ยังมีเราแบกธาตุสี่
แต่พอมรรคมันเหมือนถ้าช่วงที่มรรคมัน มันเรียกว่า มันสมบูรณ์หรือบริบูรณ์เราจะไม่รู้สึกว่าเรา
อืม ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างเมื่อวานมีคนส่งมาเมื่อวานซืน ก่อนมาเนี่ย เขากวาดพื้น ลานวัดที่ภูโอ ใบไม้ก็ร่วงมา ก็กวาดไปมันก็ร่วงมาอีก เราก็มองว่า เอ้ยถ้าเรามานั่งกวาดนี้ก็ไม่มีวันที่สิ้นสุด เราก็ยังมีอยู่ต้องทำงานอยู่ตลอด อ่าแล้วจะตอบว่ายังไง เขาเดินทำมาถึงที่สุดอย่างนี้แล้ว นี่ไงเรายังเวียนว่ายตายเกิดยังคอยกวาดอยู่เลย ไม่จบไม่สิ้น
ก็เป็นธรรมชาติของมันแบบนี้
ธรรมชาติเลยไง
มันก็ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมันก็เป็นของมันแบบนั้น
อ้าวก็เราว่างกวาดอยู่อะ
ก็ถ้าเราถ้าถ้าจะหยิบไม้กวาดมากวาดก็ ก็ทำไป
มันลงอย่างนี้นะ พื้นเนี่ยก็เป็นดิน ใบไม้ล่ะ
ก็เป็นธาตุ
ใบไม้ก็เป็นดิน ก็ดินเกี่ยกับดินนะ ก็เกี่ยไปเกี่ยมาแค่นั้นนะ ก็ดินลงสู่ดินนะ
ค่ะ
เราเกี่ยก็ได้ไม่เกี่ยก็ได้
ค่ะ
แต่เราเกี่ยเพื่อความสะดวกในการเดิน นะดินกับดินนะมันไม่ทับมันไม่แปรเปลี่ยน เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ทุกข์ไปกับ
เออไม่ทุกข์กับการกวาดแต่เกี่ยเพื่อความสะดวกเลย
ตำแหน่ง
ตกว่าใหม่ก็ช่างมัน
ค่ะ
ก็เกี่ยไปเรื่อยๆไอ้ตรงเนี้ยแต่ก่อนเราออกมาจากวัดแยกมาสร้างวัดใหม่ หลวงตาสอนไว้ น้ำแม่น้ำปิง น้ำแม่น้ำวัง น้ำแม่น้ำยม น้ำแม่น้ำน่าน ไหลรวมมาสู่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เวลาไปดูน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เขาบอกไหมไหนมาจากปิงมาจากวังมาจากยมมาจากน่าน นะมันก็เป็นน้ำเดียวกัน นี่คือธาตุสี่ คือน้ำไม่แบ่งแยก เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ใบไม้กระตกมาสู่ดิน มันก็ไม่แบ่งแยก
ค่ะ
พอเข้าใจยัง
เข้าใจ
เมื่อไม่แบ่งแยกมันก็เลย ตัวเรา มีหรือไม่มีมีค่าเสมอกัน
ค่ะมันก็เป็นธรรมชาติ
อืม
เพราะจริงๆใน
แต่ถ้าเราไปแบ่งแยก นี้เป็นดินนั่นเป็นใบ
ใบไม้
นี่คือเกิดการแบ่งแยก การแบ่งแยกปั๊บมีเรา มีเราลงไปจัดการ เราเข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วพอไม่มีเนี่ยไม่มีเรา ก็เราไม่ต้องจัดการก็เป็นอย่างนั้น นั้นตกลงเนี่ยคือกระแสของธรรมชาติ น้ำสี่สายลงมาก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ไหลไปดิ
พอไม่ไม่ต้องไปจัดการมันก็ไม่ทุกข์
แค่นั้นเอง นะมองให้มันเป็นสิ่งเดียวกัน นี่คือปัญญา นะมองดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ ไม่ต้องแบ่งแยก นอกจากว่า ดินเปลี่ยนเป็นน้ำ อันนี้ละ มันจะ ถ่ายทอดพลังงานออกมา เรียกว่าความร้อนแขวง เห็นไหม น้ำเปลี่ยนเป็นลม เป็นไงน้ำเปลี่ยนเป็นลม เปลี่ยนยังไง
น้ำก็ลง
ฮะ
เป็นไอน้
ไอ้น้ำไง ลมเปลี่ยนเป็นน้ำล่ะ
ำควบแน่น
ควบแน่นไอ้น้ำคือเมฆอ่ะ ก็ไอ้น้ำควบแน่นออกมาเป็นน้ำในการเปลี่ยนอย่างเงี้ย มันจะคาย พลังงานออกมาหรือดูดพลังงานเข้าไป การที่มันคายหรือมันดูดเนี่ย มันก็เอาพลังงานถ่ายทอดไว้ที่บรรยากาศ พอเราไปกระทบ ก็จะเกิดพอใจกับไม่พอใจ ซึ่งเป็น นามธรรม เนี่ยรูปกับนาม รูปคือธาตุสี่เปลี่ยนแปลง ปรุงออกมาเป็นนาม เห็นอย่างตัวลงรูปกับนามเนี่ย มันผันแปรกัน นะมีนัยยะเกี่ยวข้องกัน ไม่ใช่ส่งเดช นะถ้าเราไม่เข้าใจรูป ธาตุสี่ เราก็จะชวน ไปติดพอใจกับไม่พอใจ ทั้งที่เราไปพอใจก็คือ ไปปรุงอารมณ์กับนามธรรม ทั้งนามธรรมเป็น by-product ของรูปเปลี่ยนแปลง เนี่ยให้เห็นเห็นอย่างนี้ก็เห็นเลยพระพุทธเจ้ารู้จักวิทยาศาสตร์มาก่อนเรา นี่แหละวิทยาศาสตร์ แล้วอย่างนี้พระพุทธเจ้าไปสงสัยอะไร นี่ท่านเพียงแต่สรุปตอนท้ายว่า จิตของทุกๆคน จิตของพระพุทธเจ้า ที่หมายความว่าเข้าใจ ธรรมชาตินี้แล้วนี่แหละธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติแล้วจิตท่านเนี่ย จะครอบคือรู้ไปหมดทั้งจักรวาล ทั้งจักรวาล แล้วก็ ยิ่งมีบารมีแก่กล้ามากเท่าไหร่ ก็จะครอบไปถึงอนันตจักรวาลคือกว้างขึ้นไปกว้างขึ้นไป นี่คือจิตพระพุทธเจ้า กองรวมกันอยู่อย่างนี้ อยู่ที่ขอบเท่ากันไหม บารมีมากขอบก็ใหญ่ๆขึ้น คือครอบฟางขึ้น จิตพระอรหันต์ก็มาครอบอยู่กับท่าน แต่ก็ลงวงเล็กลงอะไรเงี้ย แค่นั้นเองเพราะว่าเราเข้าใจแค่รอบของ จักรวาลนี้เราก็แค่นี้ จักรวาลนู่นเป็นไงเราไม่รู้ เราแค่เข้าใจแค่นี้ก็เป็นแต่ถ้ามันรู้มันก็จะกว้างไปเรื่อยๆ เพราะเราก็จะ ให้จิตเป็นผู้รู้เนี่ยยิ่งรู้ไปเรื่อยๆเห็นอะไรก็รู้ไปเรื่อยๆเป็นผู้รู้ผู้เบิกบาน
ค่ะ
เห็นยังไง เป็นผู้รู้ผู้
ตื่น
ผู้ตื่นคือต้องมีความตื่นตัว ที่จะเรียนรู้ และเพื่อเบิกบาน
ค่ะ
เห็นยัง เนี่ยให้เป็นตรงนี้ไม่ใช่ว่าไปสงสัย ถ้าอย่างนี้เราก็จะไม่มีวันหุบเข้ามา เห็นไหมอย่างที่ส่งอารมณ์มา หุบมาเพราะแค่ เฮ้ยพื้นดินกับใบไม้แค่นั้นเองหุบแล้ว หรือไม่ก็หุบมาเฮ้ยแยกน้ำยังไงเนี่ยน้ำ แม่น้ำ ปิงแม่น้ำวัง เห็นไหมอย่างเงี้ย จะทำความเข้าใจไปอย่างเงี้ย แล้วแต่นี้เราก็เมื่อจิตอยู่ตรงนี้ คราใดที่จิตเกิดเศร้าหมอง คือตอนนี้เราอยู่ในการฝึก ร่างกายเราเนี้ย มันก็เปลี่ยนแปลงของธาตุสี่กินอาหารอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปเปลี่ยนแปลงอยู่ในร่างกายมีการย่อย
ค่ะ
มันก็จะเกิดกระบวนการ เย็นร้อนอ่อนแข็ง ไอ้ เย็นร้อนอ่อนแข็งอยู่
อืม
ข้างในกระเพาะ ส่งออกมาให้เกิดอารมณ์
อืม
ถ้าเรามองเป็นอารมณ์ เราก็จะเกิดอารมณ์ แล้วไม่สบายท้องไม่สบายตัว
ค่ะ อืม
หรืออะไรแต่ถ้าเรามองว่าเป็นกระบวนการ ย่อยสลายปกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของธาตุสี่
ค่ะ
เป็นธรรมดา
ใช่
เราก็จะไม่จับเวทนา
อืม
เพราะเวทนาคือผลรวม ของอารมณ์ที่เกิดจากการเห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม
ของธาตุสี่
มันก็เป็นพลังงานจากข้างใน
เออ จะเห็นเป็นธรรมดา ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมดาหมด มันก็ไม่ได้สงสัยอะไรต้องธรรมดาที่ใจจริงๆนะ ไม่ใช่ธรรมดาแบบบังคับให้ธรรมดา
ใช่ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
มันก็หมดแล้วอันนี้ดูดิติดอะไรก็มาเข้าทฤษฎีนี่แหละ
ค่ะ
นะคือทฤษฎีที่พระพุทธองค์ทรงสอนตัวท้ายไว้อย่างนี้ แล้วของเราทำมาตรงนี้
ค่ะ
ตัวท้ายนี้เดี๋ยวมันก็ต่อกัน และมันก็จะต่อกันพอต่อเป็นเรื่องเดียวกันก็หมดแล้ว ไม่ต้องสงสัยอะไร
ค่ะ
ตอนนี้ ความคิดมันไม่ไอ้ความเข้าใจ มันไปต่อเนื่องเพราะ กลางวันอย่างนี้เรา ไปไม่ได้ต้องเช้า
ค้างใช่ไหม ค่ะ
ค้างคาว
หืม
เปล่าค่ะหลวงพ่อ
เนี่ยก็ ความสามารถเราแค่หิ่งห้อยอ่ะ ก็ได้แค่นี้ แต่ต้องเช้าเช้าหน่อยแสงสว่างหน่อย นะให้เราดำรงอยู่ด้วยความ ตัวหลักที่เราเข้ามาคือเมตตา ในต่อเมตตาอัปปมาณญาเกิด ก็คือ เราเห็นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย มนุษย์ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยอยู่ด้วยความอดทนอดกลั้น มาจากไหนล่ะ อย่างที่กำหนดว่าลองไปดูทีมฟุตบอล ถ้าทีมว่าเราเป็นผู้ดูเนี่ย ถ้าเรามัวแต่เชียร์ให้คนทำประตูเดี๋ยวก็เสียประตู ถ้าเรามอง ทีมฟุตบอลให้เขาเล่นกันเป็นแบบทีมเวิร์ก แบ็กก็ต้องคอยส่งให้กองกลาง กองกลางก็ต้องส่งให้กองหน้า กองหน้าก็คอยยิงประตู ถ้าอย่างนี้ทีมเวิร์กก็จะดี แต่ทุกคน ก็อยากจะยิงประตู เพราะอะไร
คนก็เชียร์คนยิงประตู
ฮะ
คนก็เชียร์คนยิงประตู
ก็โลกธรรม เห็นไหม ทุกคนอยากได้โลกธรรม เพราะทุกคนยังเป็นโลกหมดนะ ก็อยากได้โลกธรรม นะทุกคนก็อยากยิงประตู เมื่อเห็นอย่างเงี้ย ทุกคนเลยต้องอดทนอดกลั้นเพราะกติกา ไม่ใช่หน้าที่แกจะยิง ใช่ไหม ต้องอดทนอดกลั้น เราผู้ดูถ้าเราเข้าใจกติกาตัวนี้ โอ้ทุกคนมีความอดทนอดกลั้น ถึงรักษาระเบียบกติกาตัวนี้ไว้ ความเห็นอกเห็นใจก็เกิดขึ้น ความเห็นอกเห็นใจเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นอีก อะไรเกิดขึ้น เออเห็นอกใจทั้งทีมเลย มันต้องอดทนอดกลั้น อยากทำประตูแต่ กติกา แกต้องทำหน้าที่ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อะไรเกิดขึ้น พอความเห็นอกเห็นใจเราเกิดขึ้น
เอาใจช่วย
นะ
เอาใจช่วย
อะไรนะ
เอาใจช่วย
เมตตาของเราก็จะออกมา
แผน
เห็นอกเห็นใจเมตตาก็จะออกมา เมตตาตัวนี้คือเมตตาอัปปมาณญา เห็นไหมให้สำคัญเลยนะตัวนี้ถ้าไม่ออกมาเราไปไม่จบอะ พอเมตตาออกอัปปมาณญาออกมา อะไรหายไป อะไรหายไป ฮะ อะไรชมพู่สังขารละเอียด เพราะมนุษย์ทุกคนน่ะ ถ้าเมตตาอัปปมาณญายังไม่เกิด ยังไม่ออกมา มันต้องออกมาอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ออกมา สังขารละเอียดคือความคิดมันจะทำงาน เพราะสังขารละเอียดมันทำงานเนี่ยมันจะเอาประโยชน์ เอาโลกธรรม เห็นไหมหลักมันอยู่แค่นี้แหละ เราต้องเพียรทำไม่ให้สังขารละเอียดออกมานะอันนี้ข้อหนึ่ง เวลาเรามองอะไรมันต้องมองอย่างนี้แม้ทั้งในออฟฟิศเราอะ ถ้าแต่ละคนสมมติเราเป็นเจ้านายใหญ่ ทุกคนก็อยากจะเสนอหน้าเราหมดเชื่อไหมในออฟฟิศทะเลาะกันอุตลุดเลย แต่ถ้าเราจัด คนนี้ทำหน้าที่ตรงนี้สมบูรณ์และดี คนนี้ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ เป็นชั้นชั้นชั้นไป ทุกคนจะต้องอดทนอดกลั้นทุกคนก็อยากจะ แพ็คมาเสนอเราหมดแล้ว แต่หน้าที่ทำได้แค่นี้ เชื่อไหมแต่ออฟฟิศราบรื่น มันไม่แซงหน้าแซงหลัง เมื่อแอปออฟฟิศราบรื่น ระบบทั้งหมดมันก็ดี และงานเราจะก้าวหน้า ทุกคนสเกลที่ทำไม่ใช่พูดจะไปตรงนี้ถูกบังคับในสเกลของตัวเองที่ทำตรงนี้ มันก็จะดูความบกพร่องตรงนี้ ได้ละเอียดขึ้น นะไม่ให้บกพร่อง เมื่อในสเกลตัวเองไม่บกพร่องแต่ละชั้นก็ไม่บกพร่อง ทั้งออฟฟิศงานมันออกมาดี นะนี่คืองาน ที่เป็นเลิศจะเป็นแบบนี้ งานเป็นเลิศไม่ใช่แต่ละคนพูดเสนอนู่นนี่เสนอนู่น เดี๋ยวก็ผิดถอยหลังลงไปบ้างแล้ว นะ ก็แบบเดียวกับทีมฟุตบอล อีกตัวอย่างหนึ่ง ใครเคยเห็นการจัดดอกไม้ เขาเอาดอกไม้เด่นสุดมาตั้งไว้ไหม หรือว่าเขาเอาหลากหลายเอาเอาที่มัน
ผสม
balance กันหลากหลายอันไหนสวยกว่ากัน
บาลานซ์
เออ ใช่ไหมมองเห็น ถ้าเกิดมีด้อยมีสูงอย่างเงี้ย งานไอ้ตรงนั้นดูไร้ค่าแต่ถ้ามัน balance โดยเฉพาะการจัดดอกไม้ราชพิธีต่างๆมันจะสวย มันจะลากไปทางเดียวกัน หรือไม่ก็อีกทฤษฎีหนึ่ง การ อยู่ร่วมกันของธรรมชาติ มันต้องหมุนเวียนถ้าไม่หมุนเวียนก็เน่า กบกินยุง งูกินกบ งูใหญ่กินงูเล็กที่กินกบ หมูไปกินงู คนกินหมู ยุงกัดคนเป็นวงกลมไหม เป็นลูกไล่วงกลมหมด แต่หลวงตาสอนให้ดู ทุกสมาชิกทุกคนในวงนี้ เป็นทั้งนักล่า และผู้ถูกล่า
ค่ะ
แม้กระทั่งคน คนกินหมูก็ไปล่าหมู แต่ยุงก็ไล่ล่ากัดคน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เป็นนักล่าและผู้ถูกล่าทั้งนั้น มองเห็นไหม หลวงตาบอกเขียนหน้าผากไว้เลยทุกคน ทุกข์ <laughs> ทุกคนทุกข์หมด ต้องคอยหนีใครไล่กัดเรา
ไวรัสยัง ไวรัสยังมากินเราได้
เออ เนี่ยแหละ ให้เราเข้าใจตรงนี้ เนี่ยมันก็เป็นมันแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่หมุนน่ะ ต่างคนต่างสตาร์ทนิ่งอยู่เฉยๆอะไรเกิดขึ้น
ก็ระบบพัง
ระบบพัง ไม่เชื่อลงไปกักน้ำไม่ให้มันไหล น้ำก็เน่า แบบเดียวกัน นะแล้วตกลง การเกิดแก่เจ็บตายล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดทุกข์ทั้งสิ้น มองเห็นไหม
อืม
เออ
มันก็เป็นความทนอยู่ไม่ได้อะทุกข์มันคือมันต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ เมื่อเราเห็นเข้าใจธรรมชาติ อ๋อธรรมชาติมันต้องหมุนวนอย่างเงี้ยและการที่มันหมุนวน เราเรียกว่าทุกขังคือทนอยู่ไม่ได้
ค่ะ
นะแม้กระทั่งตัวเราเอง ก็ยังต้องทุกขัง นี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติธรรมดา เพราะฉะนั้นนามธรรมที่เกิดขึ้นรูปเปลี่ยนแปลง นามที่เกิดขึ้นก็เป็นอารมณ์ก็เลยเป็นธรรมดา
ค่ะ
เมื่อเห็นทั้งรูปและนามเป็นธรรมดาหมด จิตนะก็ครอบไปเรื่อย ถามไม่สงสัยอะไรไหม อย่างเงี้ย แต่ละคนก็ต้องตั้งคำถามเอง ใครจะสงสัยอะไรอีก ถ้าไม่สงสัยก็ครอบไปเรื่อยๆ ครอบ เพราะมันเห็นเป็น ก็อย่างเงี้ยเป็นธรรมดาหมดมันก็ครอบไปเรื่อย แต่ขณะที่มันครอบไปเรื่อยๆนั่นนะ มันดำรงอยู่ด้วยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะจิตขับเคลื่อนด้วยเป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน นะตราบใดที่เราขับเคลื่อนด้วยวิธีนี้จิตเราก็จะบานไปข้างหน้าไปเรื่อย บานไปไหนไม่รู้ ก็บานไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่บานเดี๋ยวมันหุบ นะนี่แหละธรรมทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแบบนี้ นี่แหละที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าพระอรหันต์ ใครจะถามอะไร
แต่ก็จะนึกถึงคำของพระพุทธเจ้าที่บอกก็ต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาท
ก็ไม่ประมาทคือต้องเป็นผู้ตื่น
ตลอดเวลา
ผู้รู้ผู้เบิกบาน ถ้าประมาทก็งอมืองอเท้าเหมือนน้ำเน่า
หุบเลย
<laughs> ไม่หุบก็ได้แค่งอเฉยๆเดี๋ยวมันก็หุบแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำไม่ไม่ไหลอ่ะมันก็เน่า เพราะเรายังดำรงธาตุสี่อยู่
เข้าใจ
เนี่ยทุกอย่างมันก็ไล่ไปก็วนไปวนมาอย่างเงี้ย ก็เลย เนี่ย ก็ความรู้มันเป็นแค่นี้ ความเข้าใจทั้งหมดมันก็เป็นแค่นี้ใครจะถามอะไรก็ถามมา มันก็ถามอะไรก็ตอบตรงนี้เข้าไปตรงนี้ ถามอะไรก็ตรงนี้ไปตรงนี้มันก็เข้ามาสู่ตรงนี้หมด อ๋อมันจะมีตัวสำคัญอีกตัว ระหว่างที่ธาตุสี่มันเปลี่ยนแปลง มันกลายเย็นร้อนอ่อนแข็งออกมา ตรงนี้ถ้ามันเกิด ตรงขณะนั้นนะ ถ้าเราปล่อยความ ธรรมดาไม่หมด มันก็จะเกิดเวทนา อย่างเช่นป่วยไข้ นี่พอเราป่วยไข้แล้วอาการเราจะเป็นไง
มันก็จะเริ่มก่อเวทนา
เราก็จะไปคุมมัน
ใช่
เฮ้ยป่วยอะไรเป็นอะไรกินยาอะไร
ค่ะ
ยิ่งปวดใหญ่ ยิ่งป่วยใหญ่
ค่ะ
แต่ถ้ามองเป็นธรรมดา ก็มันเป็นธรรมดาก็เป็นแค่ เกิดจากต้นเหตุ
ค่ะ
คือเย็นร้อนอ่อนแข็ง คืออารมณ์ มันก็จะปล่อย พอปล่อยไอ้ตัวเย็นร้อนแข็งที่เป็นอารมณ์เวทนาตัวนี้ถามว่ามันหมดไปไม่หมดหรอก มันก็จะ วงแหวนมันก็จะกว้างขึ้น วงแหวนมันก็จะกว้างขึ้น เห็นเราจะเห็นมันไกลจากเราไปเรื่อยๆเพราะเราไม่สนใจมัน ไอ้วงแหวนเนี้ยนะวงแหวนของอย่างเช่นป่วยไข้ อะไรก็ตาม ไข้มันจะบางๆเราไม่ให้ความหมายอะไรบางไปเรื่อยๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือเรียกว่านิโรธสมาบัติ เกิดจากตรงนี้มันกว้างไปเรื่อยๆเราไม่ไปหุบมันเข้ามา
ก็คือเห็นเวทนาแต่ไม่ได้ไม่ได้ไปเกาะ
เออเห็นเวทนาแต่ไม่เกาะเวทนาจนกระทั่ง เห็นเวทนาเป็นธรรมดา นะ อ้าวมีอะไรจะถามไหม ถ้าเราเดินจิตมาถึงตรงนี้ ทุกคำถามในจักรวาลนี้ตอบได้หมดเลย พอถามปั๊บเราจะรู้มันเกิดจากตรงไหน แล้วก็ไปไปยึดอารมณ์ตรงนั้น อารมณ์ตรงนั้นเกิดจากอะไร ถ้าสิ่งเปลี่ยนแปลงแล้วออกมา ต้นเหตุมันคือแค่เย็นร้อนอ่อนแข็ง ก็จะตอบได้หมดแล้ว ทุกคนน่ะจะตอบได้ แทงให้มันคล่อง หมดนะ เอา งั้นต่างคนต่างทำความเพียรเสียงหมดพอดี <laughs>